ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีครับไปนี่มีแตงโมด้วยค่ะทุกคน คนกบมาที่ Albertsons อีกแล้วนะคะ อยากกินแตงโมค่ะทุกคนอากาศร้อนๆนี่ ได้แตงโมสองลูกนะคะ แล้วก็ อยากกินหวานๆด้วยก็เลยจะ มาดูชีสเค้กนะคะ ไม่มีขนาดเล็กอีกแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่เข้าใจมีขนาดเล็กแต่แบบนี้ แต่มีเป็นสองชิ้นเนาะ อยู่ที่สามเหรียญอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ กบว่ากบยอมจะ เอาอันใหญ่นี่แหละ
เพิ่มเพิ่มแค่อันเดียวให้แค่อันเดียว
คืออะไร ให้แค่อันเดียวคืออะไร
เพิ่ม นี่แหละอันนี้แหละอันใหญ่นี่แหละ
เราไม่เข้าใจในสิ่งบางครั้งหนูก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่สามีหนูพูดนะคะทุกคน เพิ่มแค่อันเดียวคืออันใหญ่นี่แหละคืออะไรเขาห้ามให้ซื้อสองชิ้นใช่ไหม คืออะไรคะ
เพิ่มแค่อันนี้อันนี้อันนี้สามหกเก้าสองห้าแบบยังไง
อ๋อโอเค อันนี้ก็คือสิบหกเหรียญนะคะทุกคน ก็ถือว่าโอเคไหมสามีบอกว่าซื้อไปกินเถอะ อยากกินก็ซื้อกิน วันนี้กบมาแค่ซื้อแตงโมกับซื้อชีสเค้กนะคะทุกคนเพราะว่าอยากกินอะไรหวานๆน่ะ มันก็มี แตงโมเนี่ยกบซื้อในราคาสองลูก หกเหรียญนะคะ วันนี้กบก็มาทักทายคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆออกมาสั้นๆมาดูไก่ข้างหน้ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็จะเป็นเค้กที่กบเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ โอ้แต่อันนี้ เขาก็จะมีไก่นะ มีไก่อย่างนี้นะคะทุกคนที่รักษา นี่มีไก่แบบนี้ มีไก่แบบนี้นะคะ นี่เขาจะขายไปแบบนี้
อืมเรียบร้อย
อันนี้ก็จะเป็นไก่เหมือนกันนะคะทุกคนเป็นไก่ตัวตัวเลยนะ มันไก่ย่างบ้านเราไก่หมุนไก่โอ่งอะไรแบบนี้นะคะอยู่ที่เก้าเหรียญนะแปดเก้าเก้าก็จะเป็นไก่เป็นตัวแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่นี่นี่ ตัวใหญ่นะ ถ้ากบแบบบางครั้งถ้ากบมาที่นี่แล้วกบไม่มีไม่รู้จะกินเมนูอะไรกบก็ซื้อไก่ไปกินกับส้มตำทุกครั้ง แต่ว่าวันนี้กบมีเมนูแล้วก็เลยไม่กินนะ อันนี้ก็จะเป็นไก่เหมือนกัน กบเคยพาเพื่อนมาทำคลิปอยู่ตอนนู้นน่ะ ไก่เหมือนกันค่ะ แซนด์วิช ราคาเท่าไหร่คะแปดเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแซนด์วิชนะคะ อันนี้ราคาหกเหรียญนะห้าเก้าเก้า ก็จะเป็นแบบง่ายๆนะคะทุกคนเราก็มาซื้อแบบ เราไม่ต้องทำแบบคล้ายๆว่าง่ายๆเนาะคนทำงานนะคะ ก็ซื้อกินเที่ยง กินเช้า มันก็ง่ายมากเลยนะไม่ต้องทำ แต่ส่วนมากพวกเราจะทำกินเอง <laughs> ของแบบนี้พวกเราจะทำกินเองนะคะทุกคน แต่แบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เตรียมอาหารมากินที่ทำงานหรือว่า หิวนะคะก็ซื้อไปกินรองท้องได้สำหรับฝรั่งก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเนี่ย น่ากิน กบก็ มาทักทายเพื่อนๆคลิปสั้นๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นชูชินะคะ อันนี้ก็จะมีชูชิหลายหน้าเลย อันนี้ก็จะเป็นชูชิแบบนี้ อยู่ในราคากี่เหรียญสิบเหรียญนะ ปลาแซลมอน แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ ยำสาหร่ายนะคะ นี่ก็จะมีแบบนี้มีข้าวปั้นมีอะไรต่างๆเยอะเลย นี่ค่ะ โอเคกบไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่ <laughs> รับชมคลิปกบค่ะกบมาทักทายเพื่อนๆสั้นๆจ้ารักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเพื่อนๆค่ะไปแล้ว